ไม่ทันค่ะ
ทำไม่ทันเลยนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันครับ อ่า ใช้เวลาอบนานไหมคุณแม่ค้า คุณลูกค้าก็มาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยเกือบทุกอาทิตย์
เกือบทุกอาทิตย์เลย เป็นแฟนตัวยงกันเลยทีเดียว เป็นไงติดใจอะไรกันเนี่ยถึงมากันบ่อยเนี่ย
เด็กๆชอบกิน
อ๋อเด็กๆชอบกิน แล้วตัวเราชอบไหม ชอบด้วย อ๋ออ้างเด็กนะ โอเค เดี๋ยวไฟที่เราใช้เนี่ย ไอ้หม้ออบเนี่ย ใช้ไฟประมาณเท่าไหร่ฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับรายการ มาดูกันครับผม ณ ขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์ครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูร้านพิซซ่าครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะครับ โอ้แม่ค้ากำลังวุ่นกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันก่อนครับผม มีเบคอน มีเบคอนไส้กรอก แล้วก็เบคอนปูอัด แฮมปูอัด แล้วก็แฮมเบคอน ปูอัดกุ้งครับผม ราคาก็ไซส์ S ห้าสิบเก้า บาท ไซส์ M แปดสิบเก้า บาท L หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทครับผม ทางร้านยังมีบริการคนละครึ่งของรัฐบาลด้วยครับผม สวัสดีคุณแม่ค้านะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะกำลังวุ่น
กำลังวุ่นกันเลยทีเดียว
ทำไม่ทันค่ะ
ทำไม่ทันเลยนะ
ใช่
อันที่ทำอยู่เป็นหน้าอะไรครับเนี่ย
ซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดนะ ราคาเท่าไหร่ครับผม
ร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
อ่าร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ สุดยอดเลยทีเดียว อันนี้ก็แป้งเป็น size size อ่า
ชีส ค่ะชีส
เป็น size size เลยนะ แล้วก็อบด้วย อันนี้เขาเรียกหม้ออบใช่ไหมครับคุณแม่ค้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวที่กำลังหั่นนี้เป็นชีสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชีสนะครับ
จากช่องไหนคะเนี่ย
จากช่อง R Hlong Foody ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันครับ อ่า ใช้เวลาอบนานไหมคุณแม่ค้า
สามนาทีค่ะ
สามนาทีนะ ตอนนี้คุณแม่ค้าก็รับออเดอร์กันวุ่นเลยนะ ดูออเดอร์นะครับเพื่อนๆ นะฮะ ตัวนี้ที่ลงไปเป็นอะไรเอ่ย
ค่ะมะเขือเทศค่ะ
ซอสมะเขือเทศนะครับ
สั่งได้ครับพิซซ่าด้านนี้เลยครับโอ้พี่สั่งแล้วเนาะ อย่า
ตามด้วยอะไรเอ่ย
แฮมครับแฮม
แฮมนะโอเค
ครับผม
เดี๋ยวคุณลุงช่วยบรรยายหน่อยนะ
นะครับก็ มีแฮมไส้กรอกได้เลือกหน้าแฮมไส้กรอกครับ
อ่าโอเค
ทุกหน้ามีชีสอยู่แล้ว
ชุดนี้เท่า ชุดนี้เท่าไหร่ครับลุง
เอ่อไซส์ M แปดสิบเก้าบาทครับผม
แปดสิบเก้าบาทนะ
ใช่ครับผม
โอเคลุงเดี๋ยวผมถามหน่อย หม้อนี่ใบเท่าไหร่ครับผม
ใบนี้ก็ประมาณเอ่อ เอ่อประมาณ แปดร้อยกว่าบาท
แปดร้อยกว่าบาทนะ
ใช่ครับผม
หาซื้อได้แถวไหนครับคุณลุง
แมคแมคโครเยอะแยะเลยครับ
แมคโครโลตัสเยอะเลยนะ
แมคโครเยอะที่สุด
แมคโครเยอะที่สุดเลยนะโอเค
ใช่ครับผมครับผม
ตอนนี้แม่ค้ากำลังวุ่นกันเลยนะ
ครับผม
ครับผม
ที่นี่ลูกค้าเยอะมากขายดี
โอ้ใช่ครับเมื่อกี้ผมเห็นมาแล้ว ทำไม่ได้หยุดกันเลยทีเดียว
จะไม่หยุดเลยครับ
ครับผม โอ้นี่ชีสนะ
ครับ
ชีสอย่างนี้แพงไหมลุง
ชีสเอ่อก้อนหนึ่งหกร้อยก็หกร้อยบาทครับ
โอ้ก้อนหนึ่งประมาณกี่โลครับเนี่ย
เอ่อเอ่อสองโลสาม
อ๋อสองโลสามนะ
ครับผม
ซื้อที่ไหนลุง
แมคโครครับ
แมคโครนะ
ครับผม
โอเคอันนี้ก็ลงไปแล้วนะฮะ
ครับผม
อันนี้ก็เมนูต่อไปเลยนะ
ครับอันนี้หน้าต่อไปจ้ะ
ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้หน้าต่อไปเป็น เดี๋ยวผมดูก่อน ไซส์ S เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูออเดอร์แป๊บนึง เอ่อ เป็นอัดแฮมเป็นปูอัดกับแฮม
อ่าฮะ
ใช่ไหม
มั่วได้ใจเนาะ
อันไหนอันไหนก็บอกสิจะรู้อ่ะ โอ้เป็นซีฟู้ดหน้าซีฟู้ดโทษที
ซีฟู้ดค่ะซีฟู้ดไม่เห็นร้อน
อ่าเป็นหน้าซีฟู้ด
หน้าซี
คิว
นะ
ฟู้ดหน้า
หน้าคิว
โอเคครับผมไม่เป็นไรครับ
ซีฟู้ด เก็บมีด
เพราะว่าคิวเยอะครับ
อยู่เยอะเลยงงไปหน่อย
อ่าคิวเยอะเลยก็ นี่นะ อ่าลุงครับขออนุญาตถามครับอย่างนี้เป็นแฟรนไชส์หรือว่ายังไงครับ
เป็นแฟรนไชส์เราเองครับ
ของเราทำเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อถ้าเกิดใครสนใจแฟรนไชส์มีเบอร์โทรไหม
นะตามมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมลงไว้ให้ใต้คลิปนะโอเค
ครับผม
คุณลุงใช้เงินลงทุนเยอะไหมเบื้องต้นประมาณ
เออเจ็ดพันครับ
เจ็ดพันนะเจ็ดพันนี้ได้อะไรบ้างครับผม
ครับผม ได้ครบทุกอย่างครับผม
ทั้งโต๊ะทั้งอะไรนี่ได้หมดเลยไหมฮะ
เออได้แต่ขออย่างเดียวโต๊ะโต๊ะไม่ได้
อ๋อ อ๋อได้แต่วัตถุดิบนะอุปกรณ์ซื้อเองนะโอเคครับผม
เออวัตถุดิบ ใช่ครับผม
นี่ก็ หั่นกันที่เรียบร้อยเลย
อันนี้ถาดใหญ่ไซส์ L ร้อยห้าเก้า
ไส้แอบ ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ
ครับผม
อันนี้เราโรยด้วยอะไรพริกไทยอะไรนะฮะ
เออ
ผงออริกาโน่ค่ะ
อ่าโอเค
เบคอนแฮม
อ๋อนี่ก็จดออเดอร์กันเลยนะ
ชีส
เบคอนแฮมนะครับ
เล็กนะ
เล็กนะ
เพิ่มชีสเพิ่มชีสไรแฮม
เอ่อเพิ่มชีสด้วย โอเคครับของพี่คิวที่สามสิบนะโอเคครับพี่อันนี้คิวที่ยี่สิบยี่สิบหกอยู่พี่ ยี่สิบหกไม่นานพี่ไม่นาน
ค่ะรับหน้าอะไรดีคะเลือก
สั่งกันรู้
ทำกันวุ่น
ราคาเลือกหน้า
เลยจ้ะ
เลยนะคือ
ได้เลยค่ะ
สั่งกันรู้ได้เลยแบบนะครับ
ตอนนี้โควิดนะฮะก็ลูกค้าก็ต้องเว้นระยะห่างกันนิดนึง
เอาเอาเบอร์หนึ่งไม่ใช่หรอ ค่ะเลือกราคาเลือกหน้าได้เลยนะคะ
คุณลุงเดี๋ยวขายวันไหนบ้างครับเนี่ย
ขายวันที่นี่วัน วันศุกร์ตอนเย็น
กี่โมงกี่โมงครับตอนศุกร์
ก็ตั้งแต่แบบบ่ายสองครึ่งครับ
ถึงกี่โมงครับ
ถึงสองทุ่ม
ถึงสองทุ่มนะ
แล้วก็วันอาทิตย์ตีห้าถึงสิบโมงเช้า
ครับ ครับ
ใส่แบบนี้
แล้วที่อื่นมีไหมฮะ
ปวดนะ
มีครับที่วัดบ้านขอมครับ
วัดบ้านขอมกี่โมงถึงกี่โมงครับวัดบ้านขอม
เอ่อบ่ายเอ่อบ่ายสามถึงสองทุ่ม
บ่ายสามถึงสองทุ่มนะโอเคเดี๋ยวใครสนใจก็รายละเอียดเดี๋ยวหลังไมค์มาได้เลยนะ
เออใช่ ครับผม
โอเคแล้วมาดูกันต่อครับผม
เอ่อแฮมชีสไซส์ S ของน้องเขาค่ะ
แฮมชีสใช้ S ใช่ไหม
อันนี้ครับเสร็จแล้วนะฮะเหลืองน่ารับประทานกันเลยทีเดียว
แฮมชีส
คุณแม่ค้าไอตัวหั่นนี่แพงไหมครับ
เอ่อ
แฮมชีส
เท่าไหร่นะหนึ่งไอ้เก้าเก้าบาทที่แมคโครเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าเขาเรียกตัวตัวอะไรฮะชื่อเขาตัวหั่นเนี่ย
เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้
ไอ
ที่หั่นพิซซ่าแล้วกันฮะเอาง่ายๆเลย
เอาที่อ่านพิซซ่าใช่ใช่
เอามีดมีดสไลด์ค่ะ
<laughs> มีสไลด์นะโอเค
อ๋อมีเอ่อ อันไอ้ที่ก่อนนะแม่ L L ที่ L L M ใช่ไหมเนี่ยที่มาเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ที่ขูดก็ใช้เป็นที่ขูดมะละกอนะฮะเพื่อนๆ
เออขอขอขอพี่คิวนะผมลืมไปโทษที
เจ็ดมั้งสุชาดา
อ๋อยี่สิบเจ็ดพี่แป๊บนึงพี่
จ้า
โอ้ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาไม่ได้หยุดนะฮะคิว
พิซซ่าคนเยอะ
จ้าจ้า
คนเยอะนะ
เดี๋ยวลูกค้ากำลัง
คุณลูกค้าครับมาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
ซื้อประจำค่ะ
เป็นไงติดใจอะไรฮะ
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วราคาเป็นไงครับผม
ก็ได้อยู่ค่ะไม่แพง
ไม่แพงนะโอเคยังไงเดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณมากแล้วก็มาอุดหนุนกันบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆเมนูนะครับ
ไม่ออก ร้อยยี่สิบเจ็ด
นี่แม่ค้าก็ทำกันไม่หยุดกันเลยทีเดียว สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องR Hlong Foody ด้วยนะครับแล้วก็ฝากรายการไว้ด้วยนะครับผมรายการมาดูกันครับผม
หนึ่งร้อยห้าเก้าบวก
อันนี้เป็นอะไรครับคุณแม่ค้า
ค่ะหน้าแฮมไส้กรอกค่ะ
บวกแปดแปดเก้า
หน้าแฮมไส้กรอกนะ
เหมือนเดิม
สองร้อยสี่แปด
ตอนนี้ออเดอร์เราเข้ากันไม่หยุดกันเลยทีเดียว
ฟู้ดหรือแฮม แฮมไส้กรอกเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนค่ะแฮมไส้กรอก
แฮมไส้กรอกนะ
M นะโอเคโอเค
อืม
โอเคค่ะ
อ่า
ได้ได้ค่ะ
ได้ครับผมคุณลูกค้าครับ โอ้ขายดีกัน
จ้าจ้า
บวกสองร้อยสี่สิบแปด
เลยทีเดียว
สองร้อยสี่สิบแปดสองร้อยสี่สิบเก้า
น้องน้องเขาพูดไม่ได้จ้า
น้องพูดไม่ได้ต้องมาซื้อเลยเนี่ย
อ๋อต้องมาซื้อนะโอเค
โอเค
คือพูดไม่ได้ยังติดใจเลย
แม่มาแล้วเจอแม่หนูละเจอแม่หนู
อ๋อโอเคเลย
แฮมไส้กรอก M นะ
ได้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 น้องได้นะครับน้อง
เราจะไปไซส์ L
นะ
โอ้โอ้ผมขาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้าจ้าโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
นี่ลูกค้าก็เรียงคิวกันซื้อเลยนะ คุณลูกค้าก็มาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยเกือบทุกอาทิตย์
เกือบทุกอาทิตย์เลย เป็นแฟนตัวยงกันเลยทีเดียว เป็นไงติดใจอะไรกันเนี่ยถึงมากันบ่อยเนี่ย
เด็กๆชอบกิน
อ๋อเด็กๆชอบกิน แล้วตัวเราชอบไหม
ชอบกิน
ชอบด้วย อ๋ออ้างเด็กนะ โอเค เดี๋ยวยังไงวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ นะ แล้วก็มาอุดหนุนกันบ่อยๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปดูได้ครับ
ทางนู้นก็กำลังทำกันวุ่นเลยทีเดียว
ครับผม อันนี้ของเอ่อ อาแทมใช่ไหมเนี่ย
ที่มีมีปูอัดอะไม่รู้อะ
อย่าบอกว่ามันใส่ใส่ใส่ผงอยู่นะ
ใส่ไปแล้วนะคะ อ้าว
โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใส่ผงแล้วทำใหม่นะ พี่ทำให้ใหม่พี่ทำให้ใหม่พี่ เดี๋ยวจะได้นี่อาจแทมทำใหม่เลยจ้ะ
บอกแล้วเก็บไม้ก่อน
อืม
ไม่เก็บทำให้ใหม่เลย
กำลังยุ่งแล้วแบบ
พี่รอแป๊บนึงพี่
ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยคุณแม่ค้า
เป็นไส้กรอกจ้ะ
ไส้กรอกนะ คุณลุงเดี๋ยวผมอยากรู้ว่า ไฟที่เราใช้เนี่ย ไอ้หม้ออบเนี่ยใช้ไฟประมาณเท่าไหร่ฮะ
ครับผม เดี๋ยวโอ้
อ๋อสองร้อยห้าสิบองศาค่ะ
อ่าสองร้อยห้าสิบองศานะ ทางร้านใช้ไฟในการอบเป็น สองร้อยห้าสิบ องศานะครับเพื่อนๆ
เอ้ยอัดเดี๋ยวอาจทำทำใหม่พี่เอามาทำให้ใหม่พี่ทำ
ต้องทำยังไงดีอะ
วุ่นเลยนะฮะ ตอนนี้วุ่นเลย ทำกันไม่หยุดเลย
แล้วอันนี้ก็
ตกลงเป็นอันไหนอันอัดแฮมอัด
เนี่ยเนี่ยอาจแทมไม่ออเออเนี่ย
ไม่ออริกาโน่ช่วยเตรียมด้วย
วุ่นเลยนะ
แล้วหลบเลยค่ะเอาออกไปเลยไม่งั้น
อืม
เดี๋ยวมันเคยมืออีก
ใช่
คุณลุงครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณที่ให้มาถ่ายทำนะครับ
ครับผมโอเคครับได้ครับ
แล้วก็ ขอให้ขายดีๆ เฮงๆ รวยๆ นะครับ
ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณแม่ค้าครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับเพื่อนที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับผม ร้านพิซซ่าครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม